สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้ยินดีเสนอเรื่องคำสาปพญานาคแห่งป่าดำ ก่อนรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ไลค์ไลค์กดแชร์แชร์แชร์และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำเรื่องเล่าดีๆ อีกต่อไป ขอบคุณค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า การครั้งหนึ่งนานนานมาแล้ว แสงแดดส่องลอดใบไม้หนาทึบ กลุ่มหมอกลอยต่ำ เสียงนกเงียบกริบ ป่าดูเหมือนจะมีชีวิต กล้ากับขวัญเดินเข้าไปในป่า ท่ามกลางเงาไม้และเสียงลมเย็นเยือก ศาลไม้ผุพังตั้งอยู่กลางคาง บนแท่นบูชามีลูกธนูเปื้อนเลือดแห้ง และหัวกะโหลกสัตว์ป่า ขวัญยกมือไหว้ทันที แต่กล้ากลับไปแตะสิ่งของ เสียงลมกลายเป็นเสียงกระซิบทันที กลางป่ามีบึงดำสนิท ไม่มีแม้แต่เสียงจิ้งหรีด กล้าลงไปในน้ำค้นหาขุมทรัพย์ในตำนาน แต่ปรากฏร่างเงาของพญานาคเคลื่อนไหวอยู่ใต้น้ำ พื้นดินสั่นสะเทือน น้ำในบึงหมุนวน ร่างของพญานาคเงินลอยขึ้นเหนือบึง ดวงตาแดงฉาน ขวัญสวดมนต์ภาวนาให้พ้นจากคำสาป กล้าโยนหัวใจเพลิง อัญมณีศักดิ์สิทธิ์ลงไปในบึง เสียงร้องคำรามของพญานาคเปลี่ยนเป็นเสียงแห่งการปลดปล่อย แสงทองพุ่งขึ้นฟ้า
กล้าและขวัญกลับมาที่หมู่บ้าน พร้อมสิ่งที่คิดว่าเป็นความสงบ แต่กลับพบว่าเกล็ดสีทองที่ติดมาจากบึงนาค กลับเป็นกุญแจเปิดคำทำนายแห่งมังกรสวรรค์
กล้านอนฝันเห็นเกล็ดทองเรืองแสง แตกกระจายกลางท้องฟ้า มีเสียงหญิงชรากระซิบเตือน หายนะยังไม่จบ เจ้าปลุกบางสิ่งที่ใหญ่กว่านาค ขวัญกับกล้าตามคำทำนายไปถึงถ้ำเกล็ดมังกร ที่มีแผ่นหินโบราณสลักข้อความลึกลับ และเงาสะท้อนคล้ายวิญญาณวนเวียนอยู่รอบๆในถ้ำลึก กล้าสัมผัสเกล็ดทองตรงศิลา วิญญาณนาคเก่าแก่ลอยขึ้นจากพื้นถ้ำเตือนพวกเขาว่า สิ่งที่ตื่นขึ้น ไม่ใช่แค่งู
ลมแรงกระหน่ำภูเขา เมฆหมุนเป็นวงกลมกลางท้องฟ้า หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเงียบราวกับโลกหยุดหมุน เงามังกรเริ่มเคลื่อนไหวใต้พื้นดิน ขวัญนั่งสวดมนต์กลางพายุ ในมือถือลูกประคำของยายเธอที่มอบไว้ ขณะที่กล้าใช้เลือดของตนแตะเกล็ดทองเพื่อปลุกสัจจะ สะกดมังกรด้วยหัวใจแห่งศรัทธา กล้าและขวัญปีนขึ้นเขาสูงที่มียอดแหลมทะลุเมฆ ที่นั่นมีประตูหินสลักรูปมังกรตั้งเด่นกลางสายหมอก และฤาษีตาบอดยืนรอพวกเขาอยู่ ใต้ภูเขา แผ่นหินยักษ์สั่นสะเทือน เปลวเพลิงพวยพุ่งจากรอยแยก เสียงกึกก้องของมังกรดังขึ้น พร้อมกับร่างเงาดำทะลุพื้นหิน ขวัญยื่นลูกแก้วสุริยันให้กล้า เขาต้องเลือกว่าจะปลุกมังกรเพื่อขอพลังปกป้องโลก หรือผนึกมันตลอดกาลด้วยเลือดของตนเอง ทันใดนั้น ฟ้าร้อง แสงสว่างจากลูกแก้วพุ่งขึ้นสู่ฟ้า กลายเป็นร่างมังกรทองมีปีกขนาดยักษ์ลอยอยู่เหนือโลก ดวงตาส่องประกายแห่งปัญญา มังกรสุริยันไม่ทำลายโลก แต่พูดผ่านแสงว่า ผู้ถือแสงต้องไม่ครอบครอง แต่ต้องส่องนำทาง กล้ายื่นลูกแก้วให้เด็กน้อยที่ยืนอยู่ไม่ไกล เริ่มยุคใหม่ของความหวัง กล้าและขวัญมาถึงจุดสุดท้ายของการเดินทาง ประตูสุริยันเปิดออกพร้อมกับพลังของมังกรฟ้า ทั้งสองต้องเลือกระหว่างพลังไร้ขีดจำกัด กับการคืนสมดุลให้แผ่นดิน ทว่าเงามืดแห่งโลกล่างกำลังรุกคืบ ตัวเลือกสุดท้ายจึงไม่ใช่แค่เลือกระหว่างถูกกับผิด แต่คือการเป็นแสงหรือเงา พลังที่แสงแผ่ซ่านจากลูกแก้วสุริยันแรงเกินควบคุม ประตูฟ้าสั่นไหวและระเบิดเป็นแสง สะเก็ดหินกระจายกลางอากาศ ขวัญกระชากกล้าหนีออกมา ก่อนที่ทุกอย่างจะพังทลาย ท่ามกลางกลุ่มเมฆ มังกรฟ้าเรืองแสงโผล่ออกมาพร้อมเสียงร้องกึกก้อง สะเก็ดแสงลอยวนรอบตัวมันเหมือนดวงดาว มันมองกล้าด้วยสายตาเศร้า จากรอยแยกกลางฟ้า เงามืดแห่งโลกล่างพวยพุ่งออกมาเป็นรูปปีศาจหลายกรงเล็บ พุ่งเข้าหามังกรและเด็กทั้งสอง มังกรคำรามและพุ่งชนทันที กล้ายื่นลูกแก้วขึ้นเหนือหัว แสงจากภายในตัวเขาเปล่งประกายเหนือกว่ามังกรหรือลูกแก้ว มันเป็นเจตจำนงแห่งแสงที่แท้จริง
ทุกอย่างหยุดนิ่งในวินาทีนั้น แสงค่อยๆละลายความมืด เหล่าประชาชนที่ซ่อนตัวอยู่ เริ่มเดินออกมา ขวัญยิ้ม ขณะจับมือกล้า ทั้งสองเดินเข้าสู่หมู่บ้านใหม่กลางทุ่งดอกไม้
ทั้งคู่ได้กลับไปยังหมู่บ้านและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะ เรื่องราวการผจญภัยของหนุ่มสาวผู้กล้าหาญก็ได้จบลงแล้ว ท่านผู้ชมคุณผู้ฟังท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์กดไลค์ให้หน่อยนะคะ ส่วนท่านใดกดให้แล้วก็ขอให้ร่ำรวยในวันที่ 1 กับ 16 นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย